คลิปก่อนนะครับผมเอารูปอาจารย์ชัชชาตินะครับมาเป็นปฐมบทในการ ทำรายการใหม่ที่เกี่ยวกับการเอาคนดังเอาคนที่มีชื่อเสียงนะมาวิเคราะห์ในเชิงโหงวเฮ้งให้ฟังนะครับคลิปนี้ก็มีคนหนึ่งเนาะก็เอามาวิเคราะห์ในเชิงโหงวเฮ้งเช่นกันนะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆมีสิทธิ์จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับก็เป็นความรู้เกี่ยวกับโหงวเฮ้งเนาะ วันนี้นะครับก็เอา บุคคลคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนก็น่าจะรู้จักดีก็คือดร.ทักษิณชินวัตรนะครับซึ่ง รูปหน้าของดร.ทักษิณชินวัตรเนี่ยก็เป็นต้นแบบของลักษณะของธาตุหนึ่งในห้าธาตุของวิชาโหงวเฮ้งนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไป ดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ศัลยกรรมนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือรูปดร.ทักษิณชินวัตรนะครับผมก็จะเอารูปดร.ทักษิณชินวัตรเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ลักษณะใบหน้าของดร.ทักษิณเนี่ยเป็น หน้าธาตุทองนะครับซึ่งมันเป็นหน้าที่เศรษฐีส่วนใหญ่ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือถ้าเรามองเก้าในสิบของคนเนี่ยนะครับเก้าคนเนี่ยเป็นหน้าธาตุทองหมดเลยก็คือเป็นลักษณะของหน้าเศรษฐีหรือผู้บริหารนะครับก็จะมีรูปแบบเป็นรูปอ่าขออนุญาต เป็นหน้าเหลี่ยมๆนะครับก็คือธาตุทอง หน้าทั้งสามส่วนมันจะเท่ากันส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างนะครับถ้าเราแบ่งเป็นสัดส่วนเนาะ แบ่งเป็นสามส่วนเนี้ยมันจะเท่ากันทั้งสามส่วนนะครับ เนาะ นะครับคนหน้าธาตุทองเนาะเป็นลักษณะของผู้บริหารนะครับ สีผิวที่ถูกโฉลกก็คือผิวสีขาวนะถูกโฉลกนะครับปากได้รูปนะครับแล้วก็จมูกก็ได้รูปตาเนี่ยอ่าจริงๆนั่นน่ะคิ้วที่ดีก็คือคิ้วมังกรจะได้รูปมากกว่านะครับแต่ว่าคิ้วแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ หูถ้าหน้าธาตุทองหูต้องแนบ ถึงจะถึงจะดีแต่หูแบบดร.ทักษิณก็ไม่เสียหายหูใหญ่นะครับหนามีเนื้อเนาะนะครับรูปหน้าถ้าเกิดเราจะแบ่งรูปหน้าเนี่ยนะหน้าธาตุทองเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าถือว่าเป็นหน้าที่ ถ้าพูดในบรรดาทั้งห้าธาตุเนาะไฟดินไม้น้ำทองเนี่ยหน้าธาตุทองเป็นหน้าที่ คนรวยหรือว่า เศรษฐีจะเป็นมากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในรูปของสัดส่วนใบหน้านะครับเราผมจะเอารูปตรงนี้ขึ้นมาก็คือสัดส่วนของใบหน้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะที่เล่าให้ฟังหลายๆคลิปนะก็คือหน้าผากนะครับ สัดส่วนใบหน้าเนี่ยคนหน้าธาตุทองก็คือ สัดส่วนทั้งสามส่วนเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ประมาณนี้มันจะเท่ากันทั้งสามส่วนนะครับ มีใบหน้ามีหน้าผากก็คือบ่งบอกถึงปัญญา มีตรงกลางหรือว่าบ่งบอกถึงการปฏิบัติ แล้วก็มีคางบ่งบอกถึงบริวาร หรือเรียกว่าการประสานงาน อย่างดร.ทักษิณเนี่ยทั้งสามส่วนเนี่ยมันเท่ากัน ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่คิดได้ทำได้แล้วก็ประสานงานดีนะครับ มาดูรูป หน้านะครับ รูปหน้าเป็นรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ซึ่ง ถ้าเราอาจจะเห็น อีกคนหนึ่งก็คือแจ็คหม่านะครับ คนรูปหน้าสี่เหลี่ยมนะครับ จะมีกรามนี้ เป็นกรามเนี่ยที่มีเนื้อ นะบ่งบอกถึงพลังในการต่อสู้ กล้าลงมือทำกล้าทำไม่กลัวเจ็บ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆนะครับ กล้าบุกเบิกนะครับ แล้วก็ มีความพร้อมทุกด้านนะครับ ทั้งการ create ทั้งการคิด เร็วนะครับ คนธาตุทองค่อนข้างจะ ละเอียดแล้วก็เร็วนะครับ รูปหูเนาะหูกลางและหนานะครับ ถ้าเกิดเราดูขอบหูเนาะ มันก็จะ ขอบหูเนี่ยมันจะเข้าหาปากเป็นลักษณะของหูที่ดีนะครับ หูใหญ่นะมีสุขภาพยืนนะครับ แล้วก็ หูมีขอบหูก็คือเป็นลักษณะของคนนักลงมือทำนักบุกเบิกนะครับ แต่ว่า ขอบหูมันเบี้ยวนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้ามีกรอบบ่งบอกถึง เป็นคนมีทิฐิ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะสู้ นะครับ รูปหัวรูปอะไรเงี้ยมันมันมันได้รูปนะครับ รูปหน้ารูปศีรษะอะไรเงี้ยมันได้นะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ แล้วก็ แสดงผลงานตลอดนะครับ อันนี้คือลักษณะโครงสร้างทั่วไปของใบหน้าเนาะ จุดเด่นคือนี่ตรงกรามเนี่ยเขามีกรามแล้วก็เนื้อหุ้มกรามอยู่ ทำให้ค่อนข้างจะอดทนสูงนะครับ ทีนี้ ถ้าพูดถึงวงการนักธุรกิจใบหน้า ที่เป็นรูปหน้าธาตุทองเนี่ยคือหน้าเรียบเรียงนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหาร เราสังเกตผู้บริหารหลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวทั้งหลายอ่ะ หน้ามันจะเป็น ธาตุทองคือหน้าใหญ่ๆคางได้รูปคางคือบริวารนะครับ ถ้าเราเปรียบสัดส่วนทั้งสามตรงข้างบนนี่คือความคิด ตรงกลางนี่คือการทำ อันนี้คือการประสานงาน สัดส่วนนะ ถ้าสัดของดร.ทักษิณเนี่ย สัดส่วนทั้งสามเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็มันกว้าง บ่งบอกถึงสามารถทำทั้งสามอย่างได้โอเคไหมครับ นะครับบ่งบอกถึงการทำทั้งสามอย่างได้นะครับได้ดีนะครับ มาดูรูปหน้าผากนะครับหน้าผากที่เป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราดูรูปสมัยหนุ่มเนาะ นี่รูปสมัยหนุ่มๆก็หน้าผากสวยงามนะครับหน้าผากสวยงามเลย นะครับ นี่ตรงนี้หน้าผากสวยนะครับ ตอนสมัยหนุ่มก็คือหน้าผากกว้างสวยงามนะครับ มีรูปคิ้วที่ นะเรามาดูรูปนี้ต่อนะครับ ถ้าเราดูรูปนี้เนาะเราสังเกตว่าคิ้วเนี่ยเป็นคิ้วผู้หญิง คิ้วสั้นบ่งบอกถึงความใจร้อนนะครับ บ่งบอกถึงความใจร้อนบ่งบอกถึงการเอาใจใจตัวเองแต่ว่ามีรสนิยมดีตรงคิ้วเนาะ ตรงไปเนี่ยนะครับรสนิยมดี นะครับแล้วก็หน้าผากสวย มาบอกคนถึงคนมีไอเดียโดยเฉพาะเขาเป็นธาตุทองด้วย คิดได้ทำได้ประสานงานได้นะครับ รูปหน้าของ ดร.ทักษิณนะครับมีกรอบหน้าตรงนี้ เห็นเห็นกรอบหน้าปะ ครับกรอบหน้าบ่งบอกถึงการไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเล่าไปแล้วนะครับ นะหน้าผากได้รูปกับศีรษะแล้วก็หุ่นเหินอะไรมันก็สมดุลดีนะครับ แล้วก็ถือว่าหน้าผากแบบนี้นะครับเป็นคนชอบหาความรู้ มีความรู้รอบด้านนะครับแล้วก็ รับกับคิ้วนะครับนับภูเขาภูเขาหน้าผากเนี่ยถือว่าสวย นะครับ จุดต่อมานะครับที่บอกไปก็คือตาตาของดร.ทักษิณเนี่ยเป็นตาเสือ ตาที่ดุดันตาที่ตาขาวตาดำชัดเจนเป็นตาที่ดุดันนะครับแล้วก็หางตายาวตรงนี้นะครับ ผมบอกถึงการเดินทางแล้วก็การประสานงานการมีไอเดียริเริ่มอยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากเป็นคนที่ เป็นคนเรียนเก่งปัญญาดีนะครับแล้วก็ เป็นตำรวจแล้วก็เป็นที่หนึ่งเป็นหัวหน้าโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็ เป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเลยตอนเป็นช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีช่วงหน้าผากใช่ไหม ก็ทำงานด้านธุรกิจมาตลอดเป็นนักธุรกิจมาตลอดคือโหงวเฮ้งของเขาเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเป็นตำรวจเท่าไหร่ เหมาะกับการเป็นนักธุรกิจมากกว่าฉะนั้นสุดท้ายเขาก็ต้องออกมาเป็นนักนักธุรกิจนะครับใบหน้าที่มีออร่านะครับผิวพรรณที่สดใสนะครับ คิ้วนะครับ คิ้วที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าเป็นคนที่มีรสนิยมดีมีศิลปะช่างคิด อ่าไฮโซ ใช้ข้าวของอะไรค่อนข้างจะดี ตานะครับถ้าดูรูปนี้เนาะก็อาจจะมีเป็นตาสามขาวด้วย ตาสามขาวอยู่ไกลๆก็มึงบอกว่าเป็นคนที่ โกรธใครแล้วฝังลึกนะ โทษทีฮะโกรธใครแล้วฝังลึกนะครับแล้วก็ อ่ามีใจที่แบบเสือคือทำอะไรแล้วไม่ยอมปล่อยนะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายไม่ยอมปล่อยนะครับ โทสะเยอะนะครับ เป็นคนที่ อ่ามีตาแบบนี้คือโทสะเยอะคือโกรธใครแล้วโกรธจัดพยาบาทเลยดีกว่านะครับ จุดเด่นที่อยากจะบอกทุกคนคือรูปจมูกนะครับจมูก เป็นตัว ดาวจรก็คืออายุสี่สิบเอ็ดถึงอายุ ห้าสิบปีนะครับก็คือห้าสิบอยู่ประมาณนี้สี่สิบเก้าอยู่ประมาณปลายจมูก สี่สิบเก้านี้ห้าสิบครับสี่สิบแปดนะครับดาวจรสี่สี่ สี่ห้านี้และสี่เอ็ดตรงนี้ จมูกของดร.ทักษิณเนาะเป็นจมูกที่ เขาเรียกว่าจมูกสิงโต นะเป็นจมูกที่ตรงสังเกตว่าตรงปลายเนาะ ตรงปลายเนี่ยมันจะมีเนื้อนะครับแล้วเวลามองตรงๆเนี่ยมองตรงๆอ่ะไม่เห็นรูจมูกเห็นปะ มองตรงๆไม่เห็นรูจมูกบ่งบอกว่า เป็นคน เก่งเรื่องเงินมากจมูกมีเนื้อปีกจมูกได้รูป นะครับแล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันจะมีเนื้อเห็นปะ เก่งเรื่องเงินมากวางแผนเรื่องเงินได้สุดยอดมากเห็นไหมถ้าเกิดเรามองตรงๆเนาะ เป็นนักธุรกิจที่หาเงินเก่งโคตรๆเลยเพราะว่าตำแหน่งของ จมูกสิงโตมันเนี่ย นะจะนี่อันนี้คือจมูกสิงโตเนาะจมูกที่มีเนื้ออย่างเงี้ยสิงโตแล้วก็มองตรงๆไม่ไม่เห็นรูจมูก เก่งเรื่องเงินมากนะครับมันเป็นเหตุที่ทำให้เขามี ทรัพย์สินเยอะนะครับเก่งเรื่องหาเงินสมองดีปัญญาดีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือปากได้รูปจุดเด่นคือของดร.ทักษิณคือ ตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราดูดีๆเนาะ ภูเขาภูเขาทั้งห้ามันมันมันใหญ่ นะครับตรงเนี้ยภูเขาทั้งห้าอันนี้คือภูเขาลูกที่หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าตรงเนี้ย ภูเขาลูกที่ห้าเนี่ยหรือว่าตำแหน่งของซวงเนี่ย ซาซวงเนี่ยสามภูเขาเนี่ยเห็นปะ มันสมดุลทำให้รับกับหน้าทำให้หน้าของเขาเนี่ย เป็นหน้าที่ ดีมากๆในเชิงการบริหารการเงินนะครับ สังเกตนะผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะว่าเวลาเรามองตรงๆเนาะต้องไม่มีรูจมูก ต้องมองไม่เห็นรูจมูก แล้วก็จมูกต้องมีเนื้อถือว่าเก็บเงินได้สุดยอดโหงวเฮ้งแบบนี้ถือว่าเก็บเงินได้สุดยอดนะครับรูปปากนะครับปากได้รูปเนาะ ปากบนกับปากล่างเท่ากันนะครับผู้ชายบอกว่าหน้าผากปากอ่าหน้าผากปากเสียงได้รูปถือว่าดี หน้าผากสวยปากได้รูปเสียงก้องกังวานนะครับดร.ทักษิณถือว่าเป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์นะครับ พูดจาแล้วน่าฟังพูดมี สุนทรียภาพพูดมีหลักการเนาะแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือช่วงคางนะครับช่วงคางเนี่ยแล้วก็งอนขึ้นบนเนี้ยนะครับมีเนื้อหุ้มบ่งบอกว่า มีลูกหลานมีคนรับใช้มีบริวาร ดีตลอดทั้งชีวิตนะครับเป็นชีวิตที่ ดีนะครับเป็นชีวิตที่มีทั้งลูกหลานบริวารที่ดีคือลักษณะแบบนี้เป็นรูปหน้าที่ดีนะครับทีนี้ผมต้องบอกว่า เป็นแค่ตัวบอกว่ากรรมเก่าที่ เกิดมาเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นเป็นเป็นตัวบอกลักษณะบุคคลว่า บุคคลที่มีหน้าแบบนี้น่าจะลักษณะแบบนี้น่าจะลักษณะแบบนี้นะครับฉะนั้นที่ผมวิเคราะห์มาให้เพื่อนๆฟังเนาะก็น่าจะเกิดประโยชน์นะครับว่าถ้าเกิด ลักษณะของทำไมดร.ทักษิณถึงเป็นคนที่ หาเงินเก่งบริหารเงินดีหรือว่ามีไอเดียตลอดเพราะว่ารูปหน้าผากมันได้รูป ภูเขาทั้งสี่ได้รูปนะครับภูเขาทั้งห้าได้รูป ซัวทั้งห้าได้รูปแล้วก็ คิ้วอะไรมันได้รูปโดยเฉพาะหน้าผากแล้วก็หน้าที่เป็นธาตุทองนะครับหน้าธาตุทองเนี่ยทั้งสามส่วนมันเท่ากัน นั่นหมายความว่า ความคิด ลงมือทำและประสานงานเท่ากันถือว่าสุดยอดและสามส่วนเนี่ยนะครับก็ถือเป็นรูปหน้าอีกรูปหนึ่งที่ เป็นต้นแบบของหน้าธาตุทองที่ดีนะครับ แจ็คหม่าก็ยังสู้ ถามผมนะถามผมผมว่าแจ็คหม่าก็ยังสู้ ทักษิณไม่ได้นะครับถ้าเกิดพูดถึงรูปหน้านะพูดถึงรูปหน้าในช่วงวัยเดียวกันนะครับดร.ทักษิณนะครับเป็นรัฐมนตรีตอนอายุเท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะปีสามห้าป่ะ ตั้งแต่ปีสามห้าสังเกตว่าตั้งแต่ปีสามห้าลงมา ตั้งแต่ปีสามห้าลงมาเนาะ ปีสามห้าลงมา สี่สิบเอ็ดแล้วถึงปีสี่อ่าถึงถึงสี่สี่สี่ห้า ตั้งแต่ปีสามห้าลงมาเนี่ยก็คือดาวโคจรช่วงจมูกช่วงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ยทั้งหลายเป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับดีมากๆอันนี้คือลักษณะโหงวเฮ้งเนาะส่วนเรื่องดวงชะตานะครับเราจะไม่พูดถึงว่าดวงชะตาเขาเป็นไงเราจะไม่พูดถึงเราพูดถึงแค่ โหงวเฮ้งเพื่อการศึกษาโอเคไหมครับเนาะก็คลิปนี้นะครับมาวิเคราะห์ โหงวเฮ้งดร.ทักษิณแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ